เมื่อคุณใช้ชีวิตผ่านมาถึงช่วงวัยหนึ่งคุณจะเลิกฟูมฟายให้กับผู้คนที่ไม่ได้เข้าใจในตัวคุณคุณจะหันหลังให้คำติชินนินทาหรือการว่าร้ายคุณจะใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาและเลิกสนใจว่าใครจะมองคุณยังไง คนที่ตัดสินคุณจากคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคจากคนที่ต้องการเหยียบคุณให้จมดินคุณได้แต่ยิ้มจางๆให้พวกเขาคุณจะไม่เปล่าประกาศความดีของตัวเองหรือแม้กระทั่งเปล่าประกาศความชั่วของคนอื่นคุณรู้ว่าคุณเป็นใครและกำลังทำอะไรอยู่คุณรู้ คุณไม่ใช่สีขาวเช่นเดียวกับที่คุณก็รู้ว่าคุณไม่ใช่สีดำคนที่พยายามทำให้คุณกลายเป็นสีดำคุณได้แต่มองเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยอย่างไรสีดำก็ย่อมเปื้อนมือของเขาอยู่ดีคุณมีวัยวุฒิที่เกินกว่าที่จะร้องหาพวกความสันโดษคือกุญแจล้ำค่าแห่งชีวิตยิ่งน้อยคนก็ยิ่งน้อยความคุณปิดประตูเดินเข้าบ้านด้วยความสงบคุณไม่อาฆาตใครอีกแต่ก็ไม่ยอมถูกทำร้ายง่ายๆเหมือนที่ผ่านมาคุณแค่ปิดประตูจากคนที่ทำให้คุณเสียใจ